อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งเกาลัก นี่หนึ่งดอก เห็ดผึ้งเกาลัก เจอเห็ดอันนี้ หลายหลายหลายเห็ดแบบนี้ อันนี้แม่นเห็ดไข่มุกบ่ล่ะเพื่อน แม่นเห็ดเกลือเห็ดไข่มุกบ่ เจอเห็ดผึ้งหวานแล้ว เจอเห็ดผึ้งหวานแล้ว เห็ดผึ้งหวานสองดอกเรียงกัน ดอกยังงามเลย อึบ เบิ่ง สองดอก มีห้อยอันนี้ ก็สร้าง เอาเอาเอา เบิ่งดอกยังงาม ดอกยังงามเลย เห็ดผึ้งหวาน สองดอก นี่หนึ่งดอก เฒ่ายัง โอ้ เห็ดผึ้งเกาลัก เริ่มสิไปทางเฒ่าแล้ว เห็ดผึ้งเกาลัก เฒ่าแล้ว อันนี้หลายหลายหลาย อันนี้มันเฒ่าแล้ว แม่นเห็ดไข่มุกบ่เพื่อนกลม บ่รู้คือกันเรา เราบ่รู้จัก หลายหลายหลาย หลายแท้ๆเห็ดอันแนวนี้ เห็ดแบบนี้หลายหลายหลาย หลายหลายหลาย มันเฒ่าหมดแล้ว บ่รู้เห็ด อันนี้น่ะบ่เก็บ เบิ่ง สามสี่ดอกอยู่ใกล้ใกล้กัน ยังงามเลย บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งสามสี่มื้อ นู่นดอกหนึ่งดอกนั้นเฒ่าแล้ว โอ้ย บ่ได้ขึ้นมาสามสี่มื้อแหม เบิ่ง เอาคือเก่านั่นแหละ อย่างงามเลย เบิ่งพู้นน่ะ เฒ่าแล้ว เดี๋ยวเอารังผึ้งมันออก เดี๋ยวเอารังผึ้งมันออก ว้าย สิอ่อนบ่พี่ใหม่ พี่ใหม่สิอ่อนนำหนูบ่ เห็ดผึ้งหวาน ถมไว้ อุ้ยถ้ามาเจอตอนที่มันหนุ่มๆเนาะ มาเจอตอนที่มันหนุ่มๆ โอ้โห นี่จ้ะ สี่ดอก งามงามงาม ถ้าเจอตอนหนุ่มๆนะ โอ้โห มันเฒ่า อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ มันเฒ่า บ่ได้ บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งสองสามวัน อุ้ย เห็ดผึ้งเกาลัก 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 นี่เห็ดอีแนวนี่หลายหลายหลาย หลายหลายหลาย ออกเป็นกลุ่มๆเลย เบิ่ง หลายคักเห็ดแนวนี่ เห็นบ่ ตุ่มๆ ตุมุติมิเต็มเลย นู่นข้างหน้านู่น นี่ หลาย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 เห็ดแบบนี้ เบิ่ง นี่ดอกหนึ่งเฒ่าไปแล้วอะ เฒ่าแล้ว เจอเห็ดผึ้งหวานแล้วหนึ่งดอก ดอกใหญ่ๆ แนมเห็นบ่ ดอกใหญ่ใหญ่ เห็ดผึ้งหวาน ดอกอย่างใหญ่เลย เบิ่ง ดอกใหญ่มาก บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งสองสามวัน ดอกใหญ่ๆเฒ่าไปแล้ว เฒ่าอีหลี แต่ขามันยังแข็งๆอยู่ ขามันยังแข็งอยู่ เฒ่าแล้ว เอาแต่ขามันก็พอ เอาไว้ให้มันเป็นหัวเชื้อ ตรงนี้จะเป็นหนองน้ำ หนองน้ำหมูป่า หนองน้ำไว้ให้หมูป่า เบิ่งต้นไม้มันหักเต็มเลย เจอแล้วหนึ่งดอก เห็ดผึ้งเลือด เฒ่าแล้ว เจอแล้วหนึ่งดอก ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่มาก จักเห็ดผึ้งอีหยังดอกนี่ อุ้ยเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน ดอกใหญ่ๆ เบิ่งเด้อ เบิ่งขา โอ้บ่แม่นเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งเลือดแต่ดอกใหญ่ๆ มันคือเห็ดผึ้งเลือด แนมเห็นบ่ ดอกใหญ่ๆ กินแซ่บคือกันเห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งแม่มด นี่ดอกหนึ่ง เฒ่าไปแล้วอะ ดอกใหญ่ๆ เฒ่าแล้ว ให้มันเป็นเชื้อ เห็ดอีหยังรุ่นนี้อยู่เทิงต้นไม้ อยู่เทิงต้นไม้ น่าจะเป็นหมูป่า ขาเห็ดผึ้งหวาน เบิ่ง หมูป่ากินหรือเปล่านี่ เออ เห็นแต่ขาบ่เห็นดอก เห็ดผึ้งหวาน บ่รู้ว่าฮอยอิหยังมันกิน เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนเผื่อเจอ นั่นเจอแล้วหนึ่งดอก เห็ดผึ้งหวาน แนมเห็นบ่จ้า นี่ เห็ดผึ้งหวาน แต่ฮอยอิหยังกัดก็บ่รู้ แม่นหมูป่าบ่รู้ที่มันกินเห็ด เห็ดผึ้งหวาน นี่หมู่มัน เห็นบ่ นี่จะเป็นหมู่มัน ดอกหนึ่ง ดอกนี้น่ารักดี ดอกงามๆได้หลายอยู่เดะล่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ได้หลายอยู่ มันบานหมด เจอแล้วสองดอก เห็ดผึ้งหยังบุ เห็ดผึ้งเกาลัด เฒ่าแล้ว เห็ดผึ้งเกาลัด เห็ดไข่ เฒ่าแล้ว โอ้ มีหนอน เฒ่า